ครับ สนูใบบักแตก ใบ 16 มิล อันนี้ ขัดใบแล้วครับ ขัดใบก็ เริ่มแต่งหัวด้วยหวาย แล้วก็มาขัดหัวครับ อันนี้แต่งหัว ขั้นตอนต่อไป จากเก็บบางแล้ว ขึ้นขั้นก็จะเก็บไล่หาทำนองอีกทีหนึ่งครับ ขั้นตอนต่อไปจะเก็บแต่งหัวครับอันนี้ ครับ วันนี้เราก็สามารถแต่งขัดด้วยกระดาษทรายทีหนึ่ง
น้องมีไซส์เลยปลาหลายบ่
หลายอยู่ ขัดไกลๆ มาถ่ายไกลๆ ยืนถ่ายลง ยืนขึ้น เออ นั่นละ
นั่งได้บ่เนี่ย
นั่งอยู่เลย
อิหยังวะ
ครับประมาณนี้ครับ มันไว้จะไปเจาะรูตรงกลางนี่ ขึ้นใช้ขั้นธนูแกงทำนองเสียง ต่อครับ แดงหัวแล้วก็เจาะรูตรงกลาง ครับ เตรียม ขึ้นคัน เป็นหัวไว้ครับ จะขัดกระดาษทรายละเอียดอีกนิดนึง ครับหลังจากขัดหัวแต่งหัวแล้ว เก็บละเอียดทรายเก็บละเอียดนั่นกระดาษทรายละเอียดแล้ว แล้วผ่าตรงกลางค่อยๆเช็ดรอยเป็นร่องเชือก แบบนึงครับมันเนี่ย หลังจากผ่า ร่องเล็กๆเพื่อเป็นร่องเชือกครับ ใช้ผ่าเลื่อย ครับหลังจากผ่าหัวเจาะหู คัดแล้ว พอประมาณครับ ขึ้นเข้าแต่งมันนี่จะเก็บรายละเอียดครับพอเก็บขอบละ เนี่ยเก็บไล่กลางครับไล่กลาง ที่ไล่กลางครับต่อไป ครับนี่ครับผงจากการขัดของ เนื้อหมักแตกแบบคล้ายๆคือยังผงแป้งนี่ครับ คล้ายๆผงแป้ง ครับเอาจะขัดไปแกงร่องแกงเบิ้งสองรอบ รอบที่สามคงจะพ่อฟังครับไปฟังครับมันนี่ครับ ขอครับมึงเนี่ย ฟังดู ครับทำนองประมาณนี้ครับขึ้นไปถึง ฟ้าถึงอากาศโดนความชื้น เสียงอาจจะไพ่กว่านี้ นุ่มกว่านี้ใสกว่านี้ครับ